คาเฟ่ลับใกล้ฉัน คาเฟ่ส่วนตัวหลังบ้าน พื้นที่ขนาดสองคูณสองตารางเมตร เป็นมุมที่มักจะมานั่งเล่นจิบชากินอาหารเช้า โดยเฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ย เปิดหน้าต่างมาก็จะได้ยินเสียงนกร้อง มีลมพัดเบาๆ แล้วก็ชมสวนหลังบ้านไปในตัวด้วย ได้ feel บรรยากาศเหมือนอยู่ในชนบทแถบยุโรปอะไรประมาณนี้แล้วคนที่เคยติดตามเราก็จะรู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ให้คีโม เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกไปคาเฟ่ข้างนอกเนี่ยมันก็ค่อนข้างเสี่ยงกับการติดเชื้อ เพราะฉะนั้นคาเฟ่เดียวที่จะแวะมาได้ก็คือคาเฟ่ที่อยู่หลังบ้าน แล้วช่วงนี้คาเฟ่ก็จะเสิร์ฟอาหารที่ค่อนข้างจะเป็นอาหาร clean clean แบบแนวรักสุขภาพนิดนึง แล้วก็อย่างที่รู้กันว่าอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยหน้าตามักไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ แต่ถึงแม้ช่วงนี้เราจะเลือกอาหารแบบตามใจปากตัวเองไม่ได้นะ แต่เรื่อง prop เรื่องจานชามบ้านเนี้ยไม่ได้เลย ต้องแบบน่ารักไว้ก่อน อย่างที่รู้กันว่าผลข้างเคียงของการให้ยาคีโมเนี่ยบางทีมันจะทำให้เราไม่อยากอาหาร การจัดแต่งอาหารให้มันดูน่ากินก็เป็นการย้อมใจอย่างหนึ่ง feel ประมาณหลอกเด็กให้กินข้าวอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆแต่มันก็ได้ผลอยู่นะ อาหารที่ใส่ในจานชามที่เราชอบอะมันช่วยทำให้เรารู้สึกว่าอาหารน่ะมันอร่อยขึ้นได้จริงๆนะ บ้านไหนมีคนป่วยผู้สูงอายุหรือว่าเด็กๆที่แบบเบื่ออาหารน่ะลองดูใช้วิธีนี้รับรองได้ผล นี่ทางนี้น้ำหนักขึ้นมาแล้วห้าโล ขอตัวไปออกกำลังกายก่อน บาย